สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้จะมารีวิว
น้องอะไร
ชื่อว่าอะไรไม่ไม่รู้ไม่เคย
เนียวตะ
แนวตะ
ใช่แล้ว
ก่อนที่จะไปดูว่าได้ตัวอะไรกดไลค์และ subscribe ให้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ไหนดูซิมีตัวอะไรบ้าง
ไหนดูดิ
โอ้โหมีเยอะเลย
<coughs> รวมตัว secret ด้วยนะ
อืม
ไม่กี่ตัวเอ่ย
โอ้เยอะเลยเนี่ยอ่ะ
อืม ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ตัว รวม Secret อีกหนึ่งเป็น
เป็นสิบสาม
สิบสาม แล้วไหนอะ Secret อะ เนี่ยเหรอ อ้าว แล้วหนูอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวหน้ากล่อง
หน้ากล่องคือถือดาวนะ
ค่ะ แล้วก็ตัวมง ก็มีอันนี้อีกหนึ่งตัว
ว้าว โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ขอเป็นคนแกะได้ไหม
แกะอะไรอ่ะ เนี่ยเหรอ อ่ะ ไหว อ้าว
เต็มตาละเล็มเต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 ็ม
วัน เต็มตาดาแดม
อ่ะคือ
เต็มตาดาแดม
ถูกใจแม่อ่ะ
ถูกใจแม่ แม่อยากได้แมว
ไหนเดี๋ยวซิ
แม่ตัวนี้ก็น่ารัก
อารินไม่ชอบอ่ะ เออ
งั้นเก็บก็ได้
ตัวแรกเลยหรือเปล่า
อืมน้องแมว
ตัวแรกเลยเนี่ยตัวแรกเลย
ทำไมสีน้องแมวเป็นแบบนี้มันเหมือนกระดาษ
น้องไม่มี prop หรอ แปลว่า แปลว่าน้องอ่ะอยู่ข้าง นี่ไงน้องแมว น้องแมว น้องแมว
หนู อยากได้แมว
อ้าว
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ขอแกะได้ไหม
นี่ไงน้องแมว
แม่จะเก็บเปล่า
น้องแมว
อยากได้อ่ะ
แม่เก็บหมดทุกตัวเพราะว่าแม่ยังไม่เคยมีน้อง
ชิ กชิกเอือ
โอ้ย
ว้าย
ฉีกแรงเลย ไหว
น้องมีอะไรห่อมาด้วย
หน้าคว่ำ อ่ะ กลับด้านแล้วกัน
ปึ๊บ ปั้ง
อ๋อแมวอยู่ข้างบนนะแมวอยู่บน
ว้า แมวอยู่ข้างบน แมวจะนอนอยู่บนบ้านบนหัวน้อง
ไหน น้องเหมือนภาพวาดน้องเหมือนภาพวาดเลยแมวอยู่บนหัวเอาแล้วต้องเอาแมวขึ้นไปบนหัว
ใช่น้องเป็น น้องเป็นภาพวาด
อ่ะ ใส่แมวดิ ใส่ยังไง ฮ่า เรียบร้อย
เอออ๋อ
เป็นแบบนี้
เออ
น่ารักกระต่าย นี่ไง เนียวตะ นั่งอยู่อะมิลินนั่งท่าเดียวกันกับเนียวตะดิ ว้ายดีๆ
<laughs>
เหมือนไหม
จะ
เดี๋ยวแม่เอาแมวไว้ข้างบนหัวนี้ ทำบ้านก่อนบ้าน ชิบ นี่ เพราะแมว
แมว
บ้าน อิ
เออ
แล้วก็เอาแมวจริงๆมาใส่
ไหว
ว้าย
โอเคไหม ถูกใจแม่
โอเค
แม่ได้น้องแมว
หนูก็ชอบ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่กล่องหน้าสวัสดีค่ะ